สวัสดีและยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกคนเข้าสู่แมพที่มีชื่อว่า dingus
Dingus.
ขี้ <laughs> คือ แมพนี้นะครับมันก็แปลว่าขี้นั่นเองนะครับคุณผู้ชมซึ่งวิธีเล่นของแมพแบบนี้นะครับก็คือมันจะมีอยู่2พวกครับคุณผู้ชมคุณผู้ชมเห็นตรงนู้นไหมมันจะมีพวกที่ถือปืนนะครับก็คือต้องคอยจับคนที่แบบมาปลอมเป็น NPC ในฝูงชนเนี่ยให้ได้นะครับส่วนอีกคนนึงก็คือพวกที่ปลอมเป็น NPC อยู่ในฝูงชนนะครับฝูงความวุ่นวายนี้ก็ต้องเนียนแบบเนียนไปเรื่อยให้มันหมดเวลาแหละนะคนที่มีชื่ออยู่บนหัวนะครับมันก็คือคนนั่นเองนี่พ่อหนุ่มคนนี้พ่อหนุ่มปืนโต เอาเรียบร้อยยิง NPC ไปแล้ว2 IQ อ่ะเฮ้ยเนี่ยไม่ยิงอ่ะเพื่อนเนี่ยยิงมาเลยเนี่ย2 IQ เนี่ยยิงมัน ผมไม่รู้นะครับว่า hunter เนี่ยเขามี skill ในการมองหรือว่าในการได้ยินอะไรช่วยหรือเปล่านะว่านี้นะครับ โอ้ <laughs> เรียบร้อย อุ้ยเราได้เล่นเป็น NPC ว่ะเอาว่ะคุณผู้ชมก่อนอื่นคือเราต้องเดิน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 ไปเรื่อยโอเคโอเค เดินแล้วก็หยุดแล้วก็เดินใช่ไหมใช่ไหมคือผมว่าผมไม่เนียนแน่เลย ผมว่าผมไม่เนียนแน่เลยเพราะผมเคยเล่นครั้งแรกอะ แย่แล้วคุณผู้ชมโอเคเดินแล้วก็หยุด แล้วก็เดิน แล้วก็หยุดแล้วก็เดินกด E เพื่ออะไรอะ เพื่ออะไรไม่รู้นะแต่ผมกดไปแล้วคือดูเหมือนว่าเราต้องมี checkpoint ตามจุดตรงนี้ไปเรื่อยปะเราเดินเราเดินเราเดิน ตึ๊บ แล้วเราก็เดินข้ามทางม้าลาย
สวัสดีครับ
โอเคโอ้ รอบนี้แหละต้องไม่มีใครจับเราได้อย่างแน่นอนแล้วมากด E ค้างตรงนี้เพื่ออะไรก็ไม่รู้ด้วยนะครับโอเคแต่ผมก็กดนะแล้วก็ไปกดที่จุดต่อไป โอเคแบบนี้ โบกมือไว้โบกมือไว้เพื่อนแบบนั้นแหละมันทำให้เหมือน NPC ที่สุดสวยงามโอเคเราก็ไปไหนไปนี้ ตึ๊บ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 ไปเรื่อยคุณผู้ชมตานี้แหละมันไม่รู้แน่ไม่รู้แน่นอน ตึ๊บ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  เรียบร้อยสวยไปไปแล้วเราก็เดิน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 อุ้ยอุ้ยอุ้ยอะไรวะอะไรวะไม่รู้เหมือนกันนะครับอยู่ดีมีไฟช็อตโอเคเดินไปเรื่อยเดินไปเรื่อยเดิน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 อย่าหยุดอย่าหยุด โอเคตอนนี้เรารอดพ้นจากสายตาไอ้พวกมือปืนเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวผมว่าผมจะพักตรงนี้สักประมาณ10 วิแล้วกันนะเดินต่อคุณผู้ชมเฮ้ยแล้วใครมันวิ่งอยู่ตรง <laughs> ใครมันวิ่งอยู่ตรงนั้นวะโอเคเดินเดินไปเฮ้ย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 อย่าบอกนะว่ารู้อ่ะ อย่ายิงผมอย่ายิงผมอย่ายิงผมขอร้องขอร้องสวย ไม่นะไม่นะเราต้องเดินไปอย่าหยุดอย่าหยุด เป็นเนียนไว้ก่อนเป็นเนียนไว้ก่อน แล้วเราค่อยไปหยุดเลี้ยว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 ตรงนี้ครับคุณผู้ชมโอเคแล้วเราก็เลี้ยวเข้ามานี่ สวยแบบนั้นแหละ อ๋อ กูไปหยุดทำไมวะ รอบนี้เราได้เป็น hunter ครับคุณผู้ชมสวยดีแบบนี้อุ้ยเดี๋ยว เริ่มมายิงเลยล่ะเฮ้ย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 ผมเป็นใครวิ่งอยู่บนนั้น ไอเสื้อส้มไอเสื้อส้มแน่นอนคุณผู้ชมผมเห็นมาแบบไกลๆเลย แต่คือกูเอาปืนออกมาไงวะเนี่ย แย่แล้วคุณผู้ชมผมเป็น hunter ที่ควักปืนไม่ได้เฮ้ยไอเสื้อส้มนี่แหละฆาตกร อ๋อ shift เหรอโอเคโอเค shift ปั๊บคุณผู้ชม โอเค เอ้า เวลาที่เรายิงผิดนะครับมันจะให้เรา blind ทั้งหมด12วินะครับ blind ก็คือประมาณแบบถูกปิดการมองเห็นอะไรประมาณนั้นนะแบบตาบอดไปเลยนะครับแย่แล้วคุณผู้ชมแล้วทีนี้ผมจะหาไงวะเนี่ยคือไอคนที่มันอยู่ข้างบนเมื่อกี้ที่มันวิ่งอ่ะคือ NPC ไม่วิ่งใช่ไหมคือนั้นน่ะมันคนแน่นอนเว้ยแต่ผมจำสีเสื้อไม่ได้ไงมันไกลเกินไปอ่ะโอเคเรามาดักตรงทางม้าลายดักดูพฤติกรรมแปลกๆใครเฮ้ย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 สีฟ้าสีฟ้าไอตัวนี้มันวิ่งไอตัวนี้มันวิ่งคุณผู้ชมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอเคต่อไปนะครับเรามาเนียนกันดีกว่าคุณผู้ชมครับเราจะขึ้นไปข้างบนตรงนั้นแล้วกันนะโอเค เดินไปแล้วก็เดินมาเดินไปแล้วก็เดินมาอย่าหลุดวิ่งอย่าหลุดวิ่งผมรู้แล้วนะว่าตรงนี้มันคืออะไรตรงนี้มันคือภารกิจเว้ยคือผมไม่รู้ว่าพฤติกรรม NPC เนี่ยมันห้ามทำอะไรบ้างเว้ยคุณผู้ชม โอเคเราไปนู้นเราไปนู้นกันเลยหนึ่งที่แล้วเราก็จึ๊บนอนเข้าไปเลยเนียนเนียนแน่นอนครับแบบนี้แล้วเราก็ไปต่อตรงนู้นไปต่อตรงนู้นผมอยากจะมีชีวิตรอดคนสุดท้ายแบบเขาบ้างอ่ะโอเคโอเคโอเคหวังว่ามันจะไม่จับเรานะหวังว่ามันจะไม่จับเรานะหนึ่งสองเราค่อยไปครับสวยงามแบบนี้แหละแล้วกด E นั่นแหละ เอาชนะเร็วแสดงว่า quest ที่ทำหมดแล้วเหรอ
Later.
ชนะอย่างเร็วอ่ะคุณผู้ชมเมื่อกี้โอเคก่อนอื่นคือกระจายไปนู้น หนึ่งทีหนึ่งทีหนึ่งทีเดินตามพี่เสื้อเขียวเลยครับผมว่าผมจะไปแอบตรงแถวมือปืนแล้วกันนะเพราะบางครั้งแล้วที่ที่อันตรายที่สุดมันก็คือที่ปลอดภัยครับโอเคเราจะไปยืนตรงนี้เลยพอหนุ่มคนนี้เราก็ไปหยุดตรงเขาโอเคเราก็เดินต่อ แบบนั้นแหละแบบนั้นแหละแบบนั้นแหละสวยงาม เฮ้ยเราก็หยุดแล้วเราก็เดินไปหาเขาเราต้องป่วนว่ะเราต้องป่วนว่ะจังหวะนี้ให้เขายิงมั่วนะครับรู้สึกว่าถ้าเกิดยิงผิดสองรอบวิญญาณมันจะหลุดออกจากร่างเลยนะอย่านะอย่านะอย่ายืนมองกันแบบนี้เพื่อน สวย เราก็ไปเฮ้ย พี่มันยิง NPC แล้วไม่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 โอเคยืนก่อนยืนก่อนยืนก่อนแล้วเราก็นอนลงไปสวยงามอย่ายิงมาตรงนี้นะยิงมาตรงนี้คือแตกสองเลยนะเพื่อน โอเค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  แล้วก็เดินไปที่ชายหาดทำเนียนเดินไปที่ชายหาดเดี๋ยวนะคุณผู้ชมนั่นแหละเพื่อนนั่นแหละนั่นแหละไม่มีใครเห็นเราจังหวะนี้ไม่มีใครเห็นเรา สวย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  โอเคเราทำ quest นี้เสร็จไปครับคุณผู้ชมสวยงาม
Hello, motherfucker.
ไอ้นี่อีกแล้วเหรอ คือมันวิ่งมาปุ๊บมันหยุดยิงผมเลย ผมยังไม่เคยเข้าไปทำ quest ในนี้เลยว่ะมี quest ตรงนี้พอดีด้วยข้อนี้นะครับ quest เราต้องไม่รู้อย่างแน่นอนต้องไม่รู้อย่างแน่นอน TV Man ฉันหวังว่านายจะไม่รู้โอเคแล้วเราก็เดินไปนู่นสวยงามเราก็หยุดต่อเราเข้าร้านสวย แบบนี้แหละเนียนท่ามกลางฝูงชนว่ะคุณผู้ชม สีแดงคืออะไรวะเนี่ย คืออะไรวะสีแดงเนี่ย มารอบนี้ผมได้เป็น hunter แล้วนะคุณผู้ชมผมจะไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังแล้วนะตอนนี้ผมกำลังใช้สมาธิเนี่ยในการดูว่า NPC ตัวไหนเนี่ยมันมีอะไรแปลกๆไปบ้าง ไอ้นี่มึนเหรอมึนเหรอ <laughs> มึงเป็น NPC ยังไงให้มันเหมือนคนวะเนี่ย เราเหลือโอกาสแค่รอบเดียวแล้วนะคุณผู้ชมโอกาสแค่รอบเดียวเท่านั้น beach มีคน relax ชายหาดผ่านไหมครับคุณผู้ชมตอนนี้ใคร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 ไอหมอนี่หรือเปล่าไอ อย่างน้อย hunter ก็ victory นะถึงผมจะยิงใครไม่ได้เลยก็เถอะ ไอคนนี้ใช่ไหมที่มันยิงเราบ่อยมากเพราะงั้นผมจะตามเป็นวิญญาณตามติดมันแล้วกันนะพัวพันกับมันไว้พัวพันกับไอหมอนี่ไว้สวยงามแล้วก็เดินไป อุ้ยโอ้โหมันเกือบยิงผมแล้วเมื่อกี้ quest เหลือ2ที่แล้วนะคุณผู้ชมตอนนี้ป่วนมันว่ะเราต้องป่วนมันว่ะไอหมอนี่มันยิงเราไว้เยอะมันยิงเราไว้เยอะเราต้องป่วนมันถ้าเกิดผมไปวิ่งแบบวิ่งรอบตัวมันเลยอะมันจะยิงผมไหมวะ NPC มันจะทำอย่างนั้นกันหรือเปล่าวะ ตาสุดท้ายแล้วกูขอวิ่งหน่อยเถอะ นาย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 ยิงเราหน่อยนายเอา แล้วรอบสุดท้ายที่ผมเล่นนี่คือผมได้เป็น hunter ด้วยไงผมอยากที่จะยิงคนให้ได้สักคนหนึ่งเนี่ยแบบนั้นคือผมจะนอนหลับฝันดีเลยไป ขอยิงคนสักหนึ่งคนเพื่อนสักหนึ่งคน ไม่นะผมขอยิงคนสักคนหนึ่ง แล้ววันดีเนี่ยประมาณ3รอบมั้งที่ผมได้เป็น hunter ผมยิงคนไม่ได้เลยสักรอบทำไม hunter มันยากขนาดนี้วะโอเคนะคุณผู้ชมสำหรับคลิปในวันนี้ก็ขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนมากแล้วก็วิ่งเลยที่ติดตามรับชมนะครับผมสำหรับคลิปหน้านะครับจะเป็นคลิปอะไรจะเป็นเกมอะไรก็ฝากคุณผู้ชมติดตาม